หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม ซ้าย ขวา ขวา ซ้าย ไม่มีคนเห็น อืมแอปเปิลหวานฉ่ำอุ๊บ <coughs> แอปเปิลติดคอ <coughs> โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยแอปเปิลติดคอเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยกินแล้วติดคออยู่เลย แต่มันรสชาติน้ำรู้สึกแปลกๆเนี่ย เอา เอาใครดูมาเนี่ยฮัลโหลอ่ะฉันเองนะเพื่อนนะเอาอะไรว่าไงมีงานนะเพื่อนมาที่ท่อระบายน้ำเลยดิท่อระบายน้ำเหรอทำไมอ่ะมันเหมือนจะมีอะไรสักอย่างนะนะเหมือนนะอ่าโอเคโอเคโอเคอะไรครับเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวอยู่ให้เรียกไปที่ท่อระบายน้ำหมายความว่ายังไงนะ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยว่าแต่มันรสชาติน้ำรู้สึก มันรู้สึกแบบแปลกๆนะ เหมือนไม่เคยกินมาก่อนแต่ชาตินะยังไงน้ำก็สะอาดนะธรรมชาตินะไอ้กินสักขวดไว้ก่อน เอาล่ะท่อระบายน้ำอยู่ใกล้ๆนี่เองอืมบ้านคนรวยเอ้ย อาชาเนอะเอาละงั้นไปท่อระบายน้ำดีกว่านะ เฮ้ยมันก็น่าจะปกตินี่นามันก็น่าจะสะอาดปกตินะ แหมเอาละ เฮ้ยนูบอ่ะว่ายังไง เอาว่ายังไงเฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนไม่รู้อ่ะเอาแล้วทำไมเขาไม่ปิดอย่างเงี้ยเหมือนเขาบอกว่าข้างในมันมีอะไรสักอย่างนะทำให้น้ำมันสกปรกนายได้กินน้ำหมดเนี่ย อืม กินน้ำยังวะไม่นี่เราฉันกินน้ำกองหน้าบ้านอ่ะเฮ้ยมันก็สกปรกเหมือนกันมันก็โดนมันก็น้ำที่เดียวกันอ่ะ เดี๋ยวนะ น้ำที่เดียวกันแสดงว่ามันก็มาจากไอ้ท่อระบายน้ำนี้สิก็จริงนะคือเขาต้องเอาน้ำท่อระบายน้ำไปกลั่นเป็นน้ำปกติใช่ไหมใช่ นั่นแหละนายกินยังเออเดี๋ยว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 ดิบอกเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรอยู่เห็นเขาบอกว่าคนจรจัดนั้นสี่คนฮะ คนจรจัดนั้นสี่คนโอ้โหเราเพิ่งกินน้ำเมื่อกี้นั่นแหละเพื่อนโชคดีนะเพื่อนนะ โอ้น้ำ แล้วใครไอ้ใครเขาไปอยู่ท่อระบายน้ำโถเอ้ย ฉันไม่รู้เหมือนกันนะเอาละหน้าที่ของนายคือเอามันออกมาฮะ เอามันออกมาหมายความว่าไงอ่ะก็เอาไว้คนจะออกมาไง งั้นเหรอโอเคได้ เฮ้ยเฮ้ยฝากน้ำหน่อยเฮ้ยขอบคุณมากเลยกำลังคอแห้งเลยเออกินเลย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 อะไรวะให้กินน้ำไปแปลกๆเออช่างนะหิวน้ำมาดีขอกินหน่อยละกันนะ รสชาติเหมือนเยี่ยวเลยเฮ้ยคิดมากนะนุ๊บมันไม่ใช่เอาละเข้าไปข้างในดีกว่าหืบอืม เอาละเอ้ย โอ้ยโอ้ยทำไมมันเอ้ยทำทำหรืออุโมงค์เนี่ย อุโมงค์ท่อระบายน้ำมันกลมเลย เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยยี่ อะไรเนี่ย นี่เราต้องเอาขยะออกไปหมดเลยนุ๊บใช่เราเอาไปหมดเลยนะเพราะมันสกปรกเราต้องให้ท่อระบายน้ำสะอาดนะ สะอาดโอ้โห โอเคอันดับแรกเลยอันนี้เอาไปก่อนเลยถังขยะไว้นี่แน่เอาไปก่อนเลยสกปรกจะตายโอ้ยเอ้ยติดติดโอ้ยถ้ามีดาบน่าจะฟันให้ร่วงเลยโอเคขยะเก็บไปโอ้ยเออเหม็นโอ้ยอะไรโอ้โหโอ้ไม่มีไม่มีมีดเลยโอ้โหเอ้ยเอาละ เดี๋ยวนะ นั่นมีอะไรอ่ะมีเฮ้ย มีตีอยู่อ่ะนั่นไงไอตัวการที่ยังไม่น้ำสกปรก ถึงเราจะไม่อาบน้ำมาสิบวันขนาดแต่เราลงน้ำนี่คงไม่สกปรกหรอกมั้ง คงมันหรอมั้ง เอ้ยไอพวกคนจรจัดเฮ้ยใครมาใครมา ใครมาตูมาแล้วไงตูคนคนทำความสะอาดอีออกที่นี่เลยด้วยโอ้ใครมาใครมานี่โอ้ยออกไปนะเฮ้ยพวกแกไปพวกสี่คนเลย เออแต่ฉันเพิ่งมานะเพิ่งมาอะไรเขาไม่ให้อยู่ท่อระบายน้ำน้ำนี่ต้องเอาไปใช้เข้าใจไหมก็ใช่แต่ว่าเราไม่มีที่อยู่นะ ที่อื่นไม่ได้อะใต้ต้นไม้หรือเงี้ยเอออากาศมันร้อนอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยนะครับใช่แล้วอากาศร้อนๆนี่นะเฮ้ย ออกไปเลยนะที่นี่นะนายให้มันสกปรกรู้ไหมกินอาหารกินสมุนไพรอะไรไปลงน้ำเนี่ยมันสกปรกแล้วเขาต้องมาใช้ต่อนะ แต่ว่าแต่ว่าอะไรไม่ต้องนะว่าไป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 ชิวๆไปไปไปเพื่อนน้ำสะอาดพวกนายหมดสี่คนเลยอ่างั้นโอเคถ้านายไม่อยากไปแล้วก็ฉันจะให้ เพื่อนรักของฉันเนี่ยไอ้นูบเนี่ยล่าตัวไปนะโอ้อ๋ออ๋ออ๋อจริงเหรออ๋อจริงจะไปไปฮะจะไปไปฮะโอ้โอ้ไปไปครับไปครับเอ้ยเอาไปหมดนะไอ้พวกไส้กรอกไส้กรอกเนี่ยไอ้ที่นอนไปเลยนะโอ้โอ้ครับผมผมผมกลัวแล้วครับเดี๋ยวนะมันกลัวไอ้นูบไปเนี่ยเฮ้ย
Two thousand years later.
เอ้ยไปหมดสักทีเฮ้ย เอาละต้องเก็บกาดให้สะอาดใช่ไหมเนี่ยโอเคห้องนี้ต้องเราไปนะเราจะน่าอยู่ขึ้น เฮ้ยเอาละเอาใครยืม อะไรอะมีปอบมะม่วงเหรอ เฮ้ยใครลืมไว้อะ ใครวะเพื่อนไอคนสี่คนเนี่ยเหรอเออเออใช่นะขอยืมหน่อยนะมีปอบมะม่วงนะ มีปอบมะม่วงโอเคแล้วอันก็อ่าอุดเลยกันนะอุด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  โอเคเดี๋ยววันนี้ค่อยให้ช่างมาซ่อมแล้วกันนะ อันนี้คือว่า อ่าอ่าซ่อมแบบว่าแบบพื้นฐานแล้วนะ วางบล็อกปุ๊บปุ๊บโอเคเรียบร้อยถึงมันจะไม่เหลี่ยมนะโอเคปิดกั้นไม่ก็อยู่เอาละที่เหลือก็ ปอกมะม่วงนี่แน่ อยากใหญ่นี่แน่ มันให้มันสกปรกรู้ไหมนี่แน่ นี่สกปรกใช่ไหมเลย เอาละเอ้ย ว่าแต่ตรงนั้นมัน น่าอะไรอะ เหมือนมีคนว่าอืมจะเข้ามาดีนะ เฮ้ยไอ้นูบไอ้นูบฮะว่า เออคนนั้นนี้มีมีใครอยู่บ้างเนี่ยท่านก็ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นเขาว่ามีที่คนจรจัดสี่คนนี่ คนจรจัดสี่คนเหรอไม่ใช่ว่ามีอื่นเหรอ เฮ้ยถ้าทำไมนะเขาไม่มีใครอยู่มั้งท่านอยากรู้ได้ก็ไปสิเอาที่ไล่เหรอไม่ไล่ให้รู้อย่าให้ลอง อ่าโอเคก็ได้ก็ได้ อยากให้รู้ให้ลองใช่ไหมอืม ปักไฟกันนี่แน่ เอาละสะอาดขึ้นเป็นกองเลยแม่เคลียร์เหม็นก็อย่างนะ เอาละ เราดูว่าข้างหน้ามีอะไรเอ่ยเดี๋ยวนี่แน่ฮึบ นี่แน่ เอาละ มือจังเลยเฮ้ยน่าอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรลุงลุง อะไรเฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหลครับฮัลโหล นั่นใครครับอ๋อเข้ามาสิเฮ้ยเข้ามาคุณเป็นใครอ่ะเข้ามาหน้านะ ฉันเป็นหมอหมออะไรไม่เชื่อหมออะไรไม่อยู่ที่โต๊ะท่อระบายน้ำฮะออกมาเนี่ย โอ้ยเข้ามาก่อนหน้านะฉันไม่เป็นฉันไม่มิตรหรอกนะเป็นมิตรเหรออืมโอเคยอมเชื่อได้ถ้าไม่เชื่อแล้วก็จะเอามีดป่าม่วงปาดหน้าเลยใช่ไหมฮะอ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้เข้ามาเข้ามาพี่เฮ้ยอ๋อ เฮ้ยคุณหมอจ้ะเนี่ย สวัสดีฉันคือหมอนะเป็นหมอเออหมออะไรอะหมอเอ่อวิเคราะห์น้ำน้ำอะไรน้ำเอ่อก็จุลินทรีย์น้ำอะไรพวกเนี้ยพวกโมเลกุลของน้ำเนี่ย เหรอทำทำวิจัยนะทำไมไม่ไปอยู่ที่แลบดีๆทำไมต้องมาอยู่ที่ท่อระบายน้ำฮะแล้วไอ้สายรุ้งนี่คืออะไรฮะฮะบอกผมหน่อยดิเออไอ้สายลุงนั่นนะมันเป็นอ่ามันเป็นยังไงดีอ่ามันเดี๋ยวจะเสียงเปลี่ยนเฮ้ยอ๋อใจเย็นนะเออคือว่าไอ้เจ้าน้ำนั่นคือการตกตะกอนของน้ำนะตกตะกอนของน้ำไอ้น้ำท่อระบายน้ำที่เป็นน้ำเสียนะ แล้วมันเกิดสายรุ้งได้ยังไงอ่ะ ก็ไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องไงฮะเวลาเอ่อตัวละครมันอ้วกจะกลายเป็นสายรุ้งเลยนะเดี๋ยวนะไอ้สายรุ้งนี่คืออ้วกเหรอไม่ใช่นะมันคือสารตะกอนแบบตกพิเศษ อืมยิ่งไม่เข้าใจเลยยิ่งโง่วิทยาศาสตร์เลยอ่ะแล้วคุณจะออกจากไหนครับผมมาทำความสะอาดที่นี่ครับแล้วผมผมมาเอ่อกำจัดคนจัดสี่คนนะฮะอืม คนจัดสี่คนกันเหรออืมคราวนี้ก็ฉันก็เหงาดิเอาเหงาก็ก็ไม่ก็ดีไม่ใช่ไงอ่ะก็ดีแต่ว่าเหงาอ่ะไอ้ตั้งแต่คนจัดสี่คนนั้นมาฉันรู้สึกมีความชื้นชีวาขึ้นเยอะเลยนะอ๋ออย่างนั้นเหรอครับเอ้ย เฮ้ยแล้วแล้วคุณจะออกตอนไหนอ่ะไม่ออกแล้วเว้ยตังก็ไม่มีเราก็ต้องวิจัยที่นี่นะฉันฉันเตรียมตัวมาที่นี่โดยเฉพาะรู้ไหมเออครับครับครับได้ งั้นถ้าไม่ออกไปแล้วผมจะไปให้รัฐบาลออกนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นอะไรฮะช่วยปกปิดความลับได้ไหมว่าไม่มีฉันไม่อยู่ที่นี่นะ เอ้ย เอาจริงๆดิ คือถ้าถ้าคุณแบบเก่งจริงคุณก็ไปสร้างบนบนแล้วก็หาเงินซะแล้วคุณก็อยู่บ้านใหม่แล้วกูจะเอาน้ำไปวิจัยคนก็ได้นี่ไม่ฉันต้องวิจัยมันตลอดเวลาเอ้ยตลอดเวลาเหรอ เอองั้นฉันให้ของสองอย่างกับนายนะสองอย่างอะไรอ่ะ มันก็คือลูกแก้วสายรุ้งกับดาวสายรุ้ง อันทำจากน้ำไม่นะมันทำได้เหรอเออได้นะลองสิอ่ะลองนะ แล้วทำไงอ่ะเอาลูกแก้วไปชุบน้ำสายรุ้งแล้วก็ดาบเพชรไปชุบน้ำสายรุ้งนะอ๋อเหรอ ได้เหรอ อ่ะเอาโอเคโอเคถ้ามันได้ผลผมจะไม่บอกใครแล้วคุณก็วิจัยต่อไปรู้ไหม ก็ดีนะนี่ถือว่าเป็นการทดลองนะฮะทดลองนี่คือครั้งแรกเหรอใช่นี่คือครั้งแรก เอาจริงดิจริงอ่าโอเคไม่รู้เกิดขึ้นนะขอให้โลกระเบิดนะเอาเลยฮึบชุบชุบนี่ฮึบ นี่เกิดขึ้นเลยโยนลงไปเลยโยนเลยเหรอโอเค อุ้ยเสียงอะไรอ่ะหน่านั้นปกติโยนไปอีกอ๋อโอเค ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยฮะเฮ้ยหลอกลวงเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้ผิดพลาดเลยนะลองดูดีๆสิดูดีๆอะไรผมเดินออกมามันก็ลงมันเหมือนลงลาวาเลยมันไม่ใช่มันคือลาวาใช่ไหมอาจจะเป็นกฎก็ได้นะโถเอ้ยผ่านแล้วเลยเนี่ยเฮ้ยโอเคยังไงภายในเจ็ดวันคุณต้องออกนะเข้าใจไหมเอ้ยโอเคโอเคปะโถเอ้ยฉันทำอะไรผิดพลาดเลยไงเนี่ย เฮ้ยกลับดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยได้จริงเหรอเฮ้ย อ๋อจริงเหรอโอ้ โอ้ดาบสายลุงนี่นะ เฮ้ยดาบสายลุงแต่มันก็ลุงนี่แหละแต่ว่ามันทำมาจากน้ำเนี่ย เย็ดของคุณมานฉันประสบความสำเร็จนะของมานฉันจะไม่ลืมนะนายนายชื่ออะไรอ่ะเออชื่อเอิร์ธครับนายเอิร์ธโอเคเดี๋ยวรอบหน้าให้นายทดลองต่อนะหากฉันรวยขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ฉันจะเอานายเป็นมือขวาของฉันนะเออโอเคครับก็โอเคงั้นผมจะไม่บอกแล้วนะว่าคุณอยู่ที่นี่นะโอเคของมันเออนะเดี๋ยวฉันต้องวิจัยต่อนะครับผมครับเฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ยแค่มาทำความสะอาดท่อมันท่อระบายน้ำอุโมงค์ท่อระบายน้ำมันขนาดเนี้ยโอเค เอาละอุดให้เรียบร้อย โอเคอันนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วช่างเถอะ โอเคอุดแม่เลยต้องมาต่อ โอเคฮึบ เมื่อกี้ได้คุยกับใครเพื่อนอ๋อเปล่าแค่ไปคุยกับคนคนหนึ่งนะมีคนนั้นด้วยอ่ะเถอะนานะอย่าไปบอกใครกันนะนุ่นนะอ่าโอเคโอเคโอเคหรือว่าเราก็ได้ตังค์ไปมีกันถือไม่เป็นไรนะ โอเคป่ะกลับบ้านกันนะเดี๋ยวก่อนเพื่อนฮะ อ๋อยังไม่จบเลยเหรอยังไม่จบเพื่อนรู้สึกว่า เอ่อคนรวยแถวนี้เขาจะจ้างวันเราให้ไปทำอ่าทำความสะอาดห้องอ่าท่อระบายน้ำส่วนตัวของเขาอ่ะ ท่อระบายน้ำส่วนตัวไอ้คนรวยบ้านตรงนู้นเหรอฮะตรงนู้นเหรอใช่เพื่อนตรงนั้นแหละเพื่อนนะเอาจริงดิจะรวยขนาดไหนกันมีท่อระบายน้ำส่วนตัวแสดงว่าน้ำมันต้องสะอาดแน่ๆเลยนุ๊บ นั่นสินะเอาล่ะเราไปกันดีกว่านะโอเคป่ะ
Two thousand years later.
โอ้ยหนาวโอ้ยมันไอ้นุกเป็นไงเนี่ยโอ้ยนี่คนรวยอยู่วันนี้ไงเนี่ยโอ้ โอ้ยหนาว ไอ้นุ๊บไอ้นุ๊บไปไหนนุ๊บ อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่ อ๋อนี่เหรอโอ้ยโอ้ยตรงนี้ค่อยอุ่นหน่อยโอ้ยหนาวโอ้ย อ่ามาช้าชะมัดเลยเพื่อนนะอันนี้รู้จักกับมิกกี้กับไอ้หมี เอา มิกกี้หมี หน้าตาของคุณเนี่ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะเอ้ยไม่ต้องอะไรวะเลยมิกกี้หูปากไปอะไรวะหูปากอะไรฉันเป็นคนจ้างแกนะเว้ยใช่แล้วเราเป็นคนจ้างนายเว้ยนายก็ต้องให้เราทำตามคำขอดิเอ้ยโอเคโอเค สองหน่อสองตัวเนี้ยนี่แกคู่กันจริงไอ้เจ้าไอ้เจ้ามิกกี้หมีแน่นอนเราคือเพื่อนซีใช่ไหมไอ้หมีใช่แล้วเพื่อนเราคือเพื่อนรักกันนายก็เหมือนกันนี่นั่นก็มีเอิร์ธกับนูบนี่ใช่จริงเหรอนูบใช่เราคือเพื่อนซีกันใช่ไหมเพื่อน เออโอเคเราคือเพื่อนรักกันใช่ไหม นั่นแหละนะโอเค เราจะให้นายทำความสะอาดของเรา ทำความสะอาดอะไรนะทำความสะอาดท่อระบายน้ำของเราท่อระบายน้ำ เอ่อเดี๋ยวนะมันเป็นอุโมงค์ท่อระบายน้ำมันเป็นทั้งอุโมงค์และท่อระบายน้ำอืมอุโมงค์ท่อระบายน้ำรู้สึกงงชะมัดเลยแฮะเออไม่ต้องงงเดี๋ยวเดี๋ยวฉันอธิบายเองโอเคฝากด้วยนะหมีเอ้ยไม่เป็นไรเอาละเพื่อนนะเราก็จะให้นายเนี่ยลงไปในท่อระบายน้ำนะอ๋อก็แค่นี้เองเหรอแล้วมันมีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อลืมบอกไปแล้วว่าเราเนี่ยใช้ท่อระบายน้ำพิเศษนะท่อระบายน้ำเวอร์ชันเพชร ท่อระบายน้ำเวอร์ชันเพชรแล้วไงต่ออ่ะแล้วมันควรจะสะอาดใช่ไหมไงอ่ะใช่เพื่อนมันควรจะสะอาดแต่ว่านะอยู่ดีสัตว์ก็แทะกง มันแทะกงเหรอ แล้วไงต่อมันแดกน้ำนั่นเข้าไปมันดื่มน้ำเข้าไปใช่มันแดกน้ำเลยเพื่อนใช่แล้วมันแดกน้ำมันก็กลายพันธุ์นะเพื่อนหืม โอ้ใช่แล้วมันกลายพันธุ์มันกลายพันธุ์มันกลายพันธุ์แล้วไงต่อแล้วมันยังไงต่อฮะทางเนี้ย เราอย่าให้นายไปกำจัดมันนะเพื่อนมันอัปเกรดซะโหดมากๆเลยฉันเคยเอาไม้ตีหัวเอ้ยไม้เบสบอลไปตีมันแล้วมันก็เลยไม่ตายเพื่อนโอ้ใช่แล้วมันโหดมากๆนะ อืมมันไม่กี่ไม้นะไม้ตีหัวไม่ใช่อย่าพูดไม้ตีหัวพ่องเออนายกระพูดดีกว่าเอ้ยโถเอ้ยโอเคช่างเถอะนะเอาล่ะงั้นเออแล้วให้เราไงต่อให้นายไปฆ่ามันให้หมดแล้วเราก็ปิดอุโมงค์ซะ ทุกอย่างก็จะโอเคเข้าใจไหม เออเข้าใจไหมนุ๊บถามตัวเองนี่เฮ้ยเฮ้ยเข้าใจไหมเออเข้าใจเข้าใจโอเคอ่ะให้ตูอีกเลยใช่ไหมใช่แล้วเพื่อนนายเก่งสุดในกลุ่มแล้วอืโอเคได้ เอาละโอ้ เพชรสิบบล็อกอันนี้คือไปอุดใช่ไหมใช่แล้วเพื่อนจัดเลย โอเคได้เลยแล้วไปไหนอ่ะมันอยู่หลังบ้านเราเพื่อนฝากจัดการนะเฮ้ยฝากจัดการนะฝากจัดการนั่นเอิร์ธไม่ต้องเลยแกเป็นคนแบบเป็นเพื่อนฉันเนี่ยต้องช่วยนะอ๋อขี้เกียจช่วยอ่ะโอเคงั้นไม่กินชานมไข่มุกไก่ไม่กี้เหมือนกันเฮ้ยเราเรียกเองชานมไข่มุกเหรออร่อยนะเว้ยเฮ้ยชานมไข่มุกอร่อยนะเว้ยเออไปกินคนเดียวเลยเฮ้ยรับงานเลยวะเอาละเนี่ยท่อระบายน้ำอือหือนี่อุโมงค์เนี่ยเฮ้ยเอาละรองเท้าสลามช่วยทุกสิ่ง ข้างล่างมีน้ำด้วยแสดงว่าน้ำนี่มันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์แน่ๆเลยแบบกินแล้วรู้สึกแบบร่างกายอัปเกรดขึ้นกลายเป็นแบบเป็นคนมีกล้ามอย่างเงี้ยอืม หรือว่ากินแล้วรู้สึกจะซุ่มกระชุ่มกระชวยถึงหลายเดือนหลายปี เอาละขออนุญาตนะครับผมเอาละหนึ่งสองสามฮึบ ฮึบโหอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยนั่นมุกวัวแกพันว่ะลูกแก้ววิเศษเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ยอ๋ออ๋อโอ้ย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  นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนี่อ๋อจ้าจ้าโอ้ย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 โหดโอ้ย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 อย่าเข้ามาเว้ยไอ้ไก่เพชรไอ้ไก่เพชรอย่าเว้ยอย่านะเว้ยโอ้ยมันกลายพันธุ์โหดมากเลยโอ้ยไก่เพชรไก่เพชรไก่เพชรอย่าอย่าไม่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 ตัวไม่ด่าตายตัวไม่ด่าตายไอ้ไก่โง่เอ้ยนี่แน่เฮ้ยเฮ้ยนี่แน่อย่าไอ้พวกไก่พันธุ์นี่โอ้ ไก่โหดมากเลยเฮ้ยวัว ชิบหายวัวเกิดได้ไอ้โถ่เอ้ยต้องรีบฆ่าเอ้ยตายซะไอ้ไก่โง่เฮ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันมันซิกแซกได้ไม่ไม่โอ้โหแกโหดมากเฮ้ยโหดมากโหดมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะมากเยอะมากเยอะจริงเยอะจริงอ้าเฮ้ย แขนนี่อุตส่าห์ไปเบิกงบซื้อชุดสลามมาเนี่ยเฮ้ยไอ้พวกแกต้องโดนนี่ การล้างแค้นของสลามนะเฮ้ยมีลูกหมูอ่ะจะเปล่ารีบมุดรู้อ่ะนี่แน่นี่แน่ อะไรคิดคิดเกิดได้แล้วไงต่อโอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลย อะไรตอนนี้เนี่ยเฮ้ย มาดิมาดิจัดการวัวก่อนเออวัวจากวัวน่าจะการยากสุดจัดการยากสุดฮะหมูด้วยนี่แน่ฮึบ มาดิครับมาโอ้ยโอ้ยไก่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 เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ไก่โหดจริงเฮ้ยโอ้ยมันไกลไปมากเลยโอเคต้องรีบไปปิดหาปิดได้แล้วก็นี่ จัดการพวกโอ้ยโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้มันโอ้ยนี่เลยฮึบปุ๊บ โถมันเกิดทุกๆอือโหด ขาไก่ก่อนขาไก่ก่อนโอเคไก่ไก่โอ้ไก่ไก่ไก่ก็ชอบไม่ชอบไก่แล้วนี้โอ้ยไก่โหดโอ้โอ้โหมีดักทางทางโอเคโอเคโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยดิดไปลูกบอลเลย ไอ้ไก่ไก่ไอ้ไก่ไม่เอ้ยไอ้โหดเอ้ย โหดเมื่อกี้ได้จะเป็นลูกบอลเลยไอ้ไก่ตายซะไอ้ไก่โอ้ โอ้ยเออเออโอ้โหอย่าลุ่มหนูอย่าลุ่มหนูโอ้ยโอ้ย วัวเยอะเกินวัวเยอะ เกินเอ้ยอย่าอย่าอย่า โอเคเหลือแค่วัวเนี่ยโอเควัวกระจอกหน้าโอเครีบเข้าวัวก่อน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 เออ ไก่เหรอไก่เหรอโอเคโอเคข้างหน้าวัวสองตัวนี่วัวสองโอ้โหมันเด้งเด้งแรงมากเด้งแรงมากอืมมาดิมาดิเอ้ยอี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 โอ้โหไก่โหดเกินโอ้โห อัพพลังนี่ลูกแก้วสุดพลังสุดต่อเท่เอ้ยอย่าเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหโอเครีบขังรีบขังด่วนๆรีบขังด่วนๆด่วนๆเลยโอ้อะ อะอะ อะอะไรอะไรเนี่ยเอออย่าอย่าเข้ามาอย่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 าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ยอย่าเข้ามาเฮ้ยโถ่อืม โอเคช่างแม่งแล้วกันนะอุดอย่างนี้เลยกันอ๋ออุดได้อยู่อ่ะไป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 อ่า รอดแล้วแล้วเพชรตู้หายไหนโอเคอ่าเออชิบหายไงเพชรหาย เออขอยืมหน่อยนะ ยืมหน่อยกันโอเคอ่าหนึ่งสองเอออุดแล้วโอเคโอ้ย ใครไปส่งไปกินอย่างนี้เนี่ยเอ้ย โอเคสงสัยนี่เป็น ข้อได้เปลี่ยนนะสับกันที่ว่าทำงานนะทำวันทั้งคืนเพชรสี่บล็อกหืมเฮ้ยแบ่งดูละไปแล้วไอคนกินชั้นไข่มุกเฮ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้วอุ้ย